สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ นายนราธิปอนันตสุข หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยว่าการเปิดหีบอ้อยฤดูผลิตปี 64/65 ที่ดำเนินมาถึง 121 วันขณะนี้ เหลือโรงงานหีบอ้อยเพียง 10 กว่าแห่งจากทั้งหมด 57 แห่งทั่วประเทศ โดยมีอัตราการหีบอ้อยรวม 91 กว่าล้านตัน ขณะที่อัตราการหีบอ้อยเหลือราว 100,000 ตันต่อวันนะคะ ดังนั้นคาดการณ์ว่าจะมีอ้อยเข้าหีบเมื่อสิ้นสุดการหีบทั้งหมดได้ราว 91.50 ถึง 92 ล้านตัน ซึ่งนับเป็นปริมาณการผลิตอ้อยที่เริ่มกลับมาสู่ระดับสูงอีกครั้ง ในรอบ 3 ปีนับตั้งแต่ฤดูการผลิตปี 62/63 นะคะ ปี 63/64 ปริมาณอ้อยอยู่ที่เพียง 66.67 ล้านตัน ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดในรอบ 10 ปี เนื่องจากได้รับผลกระทบจากภาวะภัยแล้งต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 62/63 แต่ฤดูหีบปีนี้ ปี 64/65 ถือว่าการผลิตเริ่มกลับมาสู่ภาวะปกติที่ควรจะเป็นนะคะ และคาดหวังว่าฤดูหีบปี 65/66 ที่กำลังมาถึง จะนำไปสู่ผลผลิตระดับ 100 ล้านตันขึ้นไปได้ เช่นอดีตที่เคยทำไว้ ซึ่งจะสอดคล้องกับอัตรากำลังการผลิตของโรงงานที่มีอยู่ ทั้งนี้นะคะ ผลผลิตอ้อยที่ไต่ระดับเพิ่มขึ้นสูง ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเกิดจากปริมาณฝนที่ตกต่อเนื่อง และมีผลต่อน้ำหนักอ้อยที่เข้าหีบ และสิ่งเจือปนค่อนข้างสูง โดยเฉพาะใบอ้อยนะคะ ประกอบกับระหว่างการหีบอากาศไม่ได้หนาวมากนัก ดังนั้นแม้จะมีปริมาณอ้อยที่เข้าหีบค่อนข้างมาก แต่ปริมาณน้ำตาลทรายที่ได้คาดว่าเฉลี่ยจะอยู่ราว 9.80 ถึง 10 ล้านตันค่ะ นายนราธิปกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าสิ่งที่กังวลในฤดูหีบปี 65/66 ที่กำลังเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกใหม่คือภาวะต้นทุนต่างๆจะแพงขึ้นมาก โดยเฉพาะราคาปุ๋ยสารเคมีที่ปรับขึ้นสูงกว่าเดิมเท่าตัวค่ะ และหากราคาปุ๋ยยังไม่มีแนวโน้มลดต่ำลงก็จะยิ่งกระทบหนักขึ้น และเมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวช่วงปลายปี 65 ก็ยังต้องติดตามภาวะราคาน้ำมันค่าแรงต่างๆ ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยกดดันต่อรายได้เกษตรกรภาพรวมแม้ว่าระดับราคาน้ำตาลทรายตลาดโลกจะมีแนวโน้มทรงตัวระดับสูงเฉลี่ย 18 เซนต์ต่อปอนด์ก็ตามนะคะ ต้นทุนการผลิตปี 65/66 นี้ผมคิดว่าสูงสุดเท่าที่เคยเจอมาเลย เพราะไม่เคยเจอราคาปุ๋ยแพงเช่นนี้มาก่อน ขึ้นมาเกินเท่าตัว ไม่รู้ว่าจะลดลงบ้างไหม ในระยะต่อไป ถ้าลงได้บ้างก็จะช่วยบรรเทาได้ระดับหนึ่ง ส่วนกรณีที่บอกให้ทำปุ๋ยชีวภาพนั้น ในแง่ของอ้อยเป็นอุตสาหกรรมไม่คุ้ม ดังนั้นแม้ว่าราคาอ้อยขั้นต้นจะสูงเฉลี่ย 1,000 บาทต่อตัน แต่เมื่อเทียบกับต้นทุนก็ไม่ได้หมายถึงเกษตรกรจะได้รับเงินที่สูงขึ้นแต่อย่างใด แอดก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.